คือหมดนี่พี่ว่ามันเกินล้านนะเว้ยประมาณล้านนึงประมาณเกินล้านเอาง่ายๆอ่ะ
ประมาณ <laughs> ประมาณนั้น
ท่านผู้ชม อ่านที่คุณเห็นอยู่นะครับทั้งหมดนี่นะครับผมเอางี้เอาแค่กองนี้กองเดียวอ่ะราคาก็มากกว่า 800,000 เข้าไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผมเก่ง Talonkhee นะครับผมวันนี้นะครับผมมายืนอยู่ที่ถนนรังสิตลำลูกกานะครับผม เพื่อที่จะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมนะครับกับฟาร์มม้าฟาร์มหนึ่งนะครับผมที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานนี้เองนะครับในชื่อคอกที่ว่า BB Horse Stable นะครับผม ส่วนด้านในนะครับผมจะมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วคอกเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในพร้อมๆกันครับไปพร้อมๆกันครับ
ชาตรูลมพัดเย็น เก่งขึ้นมาคู่ใจ ฝึกฝนมาวันแล้ววันเล่าไม่เคยท้อไม่เคยไกล หัวใจสู้ยิ้มสู้โลก ขี่ไปบนเส้นทางฝัน มีมาเป็นเพื่อนทางเดียวกันไม่มีวันโดดเดี่ยวเลย Talonkhee ชีวิตที่ฝันใฝ่ ขี่ไปทุกเส้นทางด้วยใจมั่นคง
และตอนนี้นะครับผมก็ได้มายืนอยู่กับน้องบอลนะครับหรือ ชนายุทธคนบุญนะครับผมสวัสดีบอลสวัสดีครับพี่ขอเรียกบอลนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้
โอเคบอลตอนนี้บอลเป็นครูประจำที่นี่อยู่ใช่ไหมครับที่นี่มีครูทั้งหมดกี่คน
ใช่ครับ มีสองคนครับ
มี2คนมีบอลกับ
ใช่กับครูจีนอีกคนหนึ่ง
ครูจีนอ๋อโอเคครูจีนก็รู้อยู่แล้วเรื่องกระโดด
ซ้อมม้าอยู่ ใช่
เน้นเรื่องกระโดดส่วนบอลนี่ก็จะกีฬาหลากหลายประเภทกีฬาใช่ตอนนี้ที่เนี่ยเขามีสอนอะไรบ้างดีกว่า
หลากหลายครับใช่ มีทั้ง dressage jumping eventing reining ซิกแซกอ้อมถังครับ
เรียกว่าเอาหมด
ใช่เอาหมดเอาหมด
ที่เป็น equestrian ที่เป็นเกี่ยวกับม้า
ใช่ใช่
เดี๋ยวพาพี่ชมบรรยากาศคอกม้าหน่อยพื้นที่ทั้งหมดที่นี่มีกี่ไร่
ได้ครับ ประมาณ4 ไร่กว่าครับ
4 ไร่กว่าใช่ไหมแล้วแบ่งเป็นไอ้แปลงเนี้ยคือจะทำสนามด้วยเห็นว่า
ใช่ จริงๆแล้วเราจะทำเป็นสนามขี่ม้าด้วยแต่ทีนี้ว่า
อือฮึ
เอาทำมาแปลงปล่อยก่อนเพราะว่าเราจะรองรับไว้สำหรับงานแข่งจะจัดแข่งขันคาวบอย
อ๋อ
ครับ
จะจัดแข่งคาวบอยอย่างเดียวจะจัด
กีฬาคาวบอย
jumping ด้วยไหมอนาคต
ถ้าอนาคต ถ้าดูคาวบอยก่อนถ้าโอเคอาจจะอนาคตอาจจะมี jumping มาร่วมด้วย
อืม
ใช่ครับอาจจะมีแบบจัดเล็กๆใช่ใช่
ก็ดีนะพี่ว่า แล้ว สังเกตอย่างหนึ่งคือคอกม้าที่เนี่ย จะกางมุ้งแบบคุมมุ้งลวดหมดเลยเพราะว่าอะไรอ่ะ
เรา save มาให้ลูกค้าครับ
แบบไม่เลี้ยงบอกเขาเลี้ยงแบบว่าลุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
ใช่ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ทอมครับใช่
งั้นพาพี่ดูคอกม้าหน่อยป่ะ
อ่าได้ครับ
ว่าคอกม้าข้างในมีกี่คอกอะไรยังไง เดี๋ยว แล้วทั้งหมดตอนนี้ที่อยู่ในคอกเนี่ยมีม้าทั้งหมดกี่ตัว
ประมาณ28ตัว
28ตัวเป็นม้าเล็กประมาณกี่ตัว
ประมาณ9 ถึง 10ตัวประมาณนั้นครับ
อ๋อคือมีม้าเล็กแล้วม้ากลางอ่ะ
ม้ากลางรวมอยู่ในม้าเล็กแล้วประมาณนั้น
อ๋อแล้วก็เป็นม้าใหญ่ที่เหลือ
ใช่แล้วก็เป็นม้าใหญ่ครับใช่
ก็คือรองรับทุกช่วงวัยทั้งแต่เด็กแล้วก็คนวัยรุ่นแล้วก็นักกีฬาเลยก็เป็น
ใช่ครับ ใช่ นักกีฬาเลยใช่ครับ
นักกีฬาก็เป็นพวกวอมบัตไปเลย
ใช่
เนี่ยตอนนี้มีออกแข่งบ่อยไหม
โหตอนนี้เกือบทุกอาทิตย์เลยครับ
ออกแข่งทุกที่เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราแข่งในกีฬาของคาวบอยด้วยแล้วก็
อือฮึ
กีฬาของอังกฤษด้วย
อือฮึ
ใช่มันก็เลยแบบติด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 กันไป
โอเคแล้วพี่เห็นว่าตอนนี้หมอกำลังทำฟันแล้วที่นี่มีหมอประจำด้วยเหรอ
มีครับมีครับมีหมอประจำคอกประมาณ3
มีเหรอ
คน2 คน3 คนครับ
อืม
ใช่
มีหมอประจำคอยอยู่คอยดูแลอยู่แล้วเรื่อยๆถ้าในกรณีที่มาลูกค้ามีปัญหา
ใช่ ใช่ครับ
ก็หมอเข้าประจำ
หมอเข้าประจำเลย
หมอเข้าชาร์จได้ทันที
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างเวลาม้าไปแข่งกลับมาเนี่ย มันต้องมีการดูแลอะไรหลังจากการแข่งไหม
มีครับแล้วก็มีเครื่องเลเซอร์คอยคลายกล้ามเนื้อม้า
เครื่องเลเซอร์เลยเหรอ
ใช่
เครื่องเลเซอร์เครื่องเป็นล้านนะ
ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยใช่ครับ
รุ่นใหม่ด้วยล่าสุดด้วย เรามีอยู่ประจำของที่นี่เลย
มี อยู่ประจำคอกเลย
อืม
หนึ่งเครื่อง
ไอเครื่องนี้ป่ะ
ใช่เครื่องนี้แหละ
อ๋อเครื่องนี้นะไหนดูดิขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะอันนี้เครื่องเป็นล้านนะครับ นี่
หยิบออกมาได้เลย
เอามาได้เลยเนาะ อันนี้รุ่นนี้มันอัพ iOS ยัง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ iPad
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> โอเคอ๋อนี่เครื่องเลเซอร์นี่คือเครื่องราคาเป็นล้านนะครับ
ใช่
นะฮะมีประจำอยู่ที่คอก
มีประจำครับ
ไม่ได้ไปหยิบยืมใครมา
ไม่ได้ไปหยิบยืมใครมาพร้อมใช้ตลอด 24ชั่วโมงใช่ครั้บ
คือพร้อมใช้ตลอดที่โอ ก็คือว่าถ้าเวลาม้าไปแข่งกลับมาเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ยกระตุ้นม้ากระตุ้นกล้ามเนื้อ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมมันช่วยเรื่องอะไรบ้างไอ้เลเซอร์จริงๆแล้วเนี่ย
ช่วยได้หลายอย่างเลยนะ
อืม
รักษาก็ได้
อืม
แล้วก็บรรเทาก็ได้ใช่
อืม
กล้ามเนื้อตรงไหนตึงไกล
อืม บรรเทาที่บรรเทาสาธารณภัยใช่ไหมไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่คนละอย่างกัน
<laughs> โอเค อ๋อก็คือหลักๆก็คือช่วยในเรื่องของการกล้ามเนื้อ
ใช่
ช่วยฟื้นฟู
ฟื้นฟูใช่ครับ
บรรเทาอาการปวดอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค วางดีๆกันฮะเครื่องราคาเป็นล้านนะครับผมอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวมีตรงไหนพาพี่ไปดูต่ออีก
เดี๋ยวไปดูข้างหลังแล้วกันครับ
ได้ครับไป
เดี๋ยวต่อไปเรามาดูห้องอานกันครับ
อ่ะได้ห้องเก็บอาน
ใช่
โอ้ห้องเก็บอานนะเนี่ย ขออนุญาตนะครับ อันนี้คืออานที่เอาไว้ให้ลูกค้ามาขี่
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อานพวกนี้นี่อันนี้อานเดศาสตร์
อานเดศาสตร์ครับ
อานเดศาสตร์มีสองหลังนะอันนี้อานจัม
อานจำใช่
เดี๋ยวนะ อันนี้รู้สึกว่าจะยี่ห้อดีด้วยใช่ไหมอันนี้ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ใช่ ถ้า เป็นหลังก็มีทั้งหลักแสนกับ
ฮะ
200,000กว่าก็มี
เดี๋ยวนะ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  อันนี้อานลูกค้าที่มาเช่าม้าเราขี่
<laughs> ใช่ อานเราแต่ให้เขาใช้
อานเรา แต่ให้เขาใช้
ใช่
ที่
อานคอกเลยแหละ
เดี๋ยวนะที่บอกว่ามาขี่ชั่วโมง1,000 กว่าบาทเนี่ยนะ
ใช่
ใช้อานหลักเป็นแสน
นี่แหละ นั่งเหมือนกันหมด
อ่ะราคาเท่าไหร่บ้างไหนลองไล่สิ
200,000แสนกว่าแสนกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
200,000แสนกว่าแสนกว่า
ใช่
อันเนี้ย
อันนี้ก็200,000กว่า200,000 กว่าใช่
200,000 200,000กว่า อันเนี้ย
อันนี้ก็ แสนน่าจะจำไม่ผิดน่าจะหลักแสนหรือเปล่า
และไอ้เก่าๆเนี่ย
อันนี้ก็แพงครับอันนี้น่าจะสองกว่าเพราะอันนี้สั่งตัดมาจากเมืองนอกเลยแต่เก่าหน่อย ม้าตัวที่ใช้ปลดเกษียณมาแล้วนี่เก่าหน่อยก็เลยเอามาใช้
เดี๋ยวนะพี่ลดคำนวณราคามึงนะ นี่200,000คือหมดนี่พี่ว่ามันเกินล้านนะเว้ยประมาณล้านนึงประมาณเกินล้านเอาง่ายๆอ่ะ
ประมาณ <laughs> ประมาณนั้น ใช่
ท่านผู้ชม อานที่คุณเห็นอยู่นะครับทั้งหมดนี่นะครับผมเอางี้เอาแค่กองนี้กองเดียวอ่ะราคาก็มากกว่า800,000เข้าไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวป่ะ2 4 6อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะประมาณ800,000แล้วกันตรงนี้ใช่กองนี้นะ
ใช่
แล้วก็ยังไม่รวมตรงนี้อีกนะครับผม นี่เอามาให้ลูกค้าขี่จริงๆเหรอ
นี่แหละ ใช่ใช่
โอ้ตั้งแต่ไปคอกหรือรู้จักคอกม้ามาเยอะเนี่ยไม่เคยมีใครทุ่มทุนสร้างขนาดนี้นะครับผม คุ้มมากๆนะผมพูดเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่นะครับ อย่างน้อยถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะซื้ออาหลัง200,000กว่าเนี่ย feel เป็นยังไงเนี่ยคุณมาลองเช่าขี่ก็ได้แล้วมาลองอานดู
ได้ครับ
แล้วคุณจะรู้เลยว่า feel มันต่างกันใช่ไหม
ใช่
ต่างกันมากไหมกับอานปกติ
ต่างกันมาก มันก็ safe มากกว่ากันอ่ะ
แล้วแต่ถ้ามันเหมือนกันคงไม่ทำมาแพงขนาดนี้หรอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ อันนี้มีอานคาวบอยอีกนะครับนี่เนาะดูนี่นะครับผม นอกจากอย่างที่เราบอกไว้แล้วว่าบอลบอกมาแล้วว่ามีทั้งคาวบอยและอังกฤษถูกไหมฮะ อันนี้ก็ของคาวบอย
<laughs> ใช่
ล้วนๆเดี๋ยวพี่ถามตรงๆว่า เมื่อของมีมูลค่าขนาดนี้ทำไมถึงไม่ทำที่เก็บดีๆ
จริงๆแล้วมันจะมีที่แขวนอะไรแต่ว่าช่างเขายังไม่ว่างมาทำให้
อ๋อ
เราก็เลยเอาวางไว้ <laughs> แขวนไว้แบบนี้ก่อน
พี่รู้ว่าโอ้โห
ใช่
โคตรโคตรเหนือเลยอ่ะ
<laughs> ยังทำไม่เสร็จ
อ๋อยังทำไม่เสร็จแต่มันมีที่แขวน
ใช่ครับจริงๆตรงนั้นจะเป็นที่แขวนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้ว่ายังไม่เสร็จไง
อ่าฮะและอานคาวบอยหลังนี้เห็นคลุมผ้าราคาเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ใกล้ๆ300,000ครับ
อานคาวบอย
ใช่ อ่านเลนนิ่ง
อาน อ๋ออานเลนนิ่งนะครับผมตัวนี้นะครับก็ใกล้ๆ300,000นะครับเดี๋ยว ให้ชมนิดๆหน่อยๆพอ
ได้
อันนี้เป็นอานนี่ครับผม
อ่านเลนนิ่งโดยเฉพาะเลย
อานเลนนิ่งโดยเฉพาะนะครับ นี่ขนาดยังไม่ลงน้ำมันยังสวยเลย นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูน้องบอลซ้อมม้ากันต่อนะครับไปดูซ้อมม้าดีกว่า โอ้โหแต่อานยอมใจเลยบ้านนี้โอ้โหยอมใจเลยจริงๆ
เปลี่ยนทาง ดีเปลี่ยนทาง ดีพี่โบมือตึงๆหน่อยมองเครื่อง ไม่ต้องเร็ว3 2 1ดี เป็นไงล่ะ ดี ตรงมาเขาสีดำ3 2 อัพดีเดินแค่นั้นแหละตบคอ
แล้วพี่ถามหน่อยว่า หลายๆคนเนี่ยบางทีเขายังไม่รู้จักบอลว่าบอลเป็นครูเนี่ยเคยมีดีกรีมี รางวัลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นรางวัลใหญ่ๆมีไหม
ก็เคยได้ถ้วยพระราชทานครับแล้วก็ใน jumping นะครับ
อืม
แล้วก็ถ้วยพระราชทานใน กีฬาคาวบอยก็เคยได้ครับ
อืม
ใช่
คือเอาง่ายๆรางวัลใหญ่ที่เป็นรางวัลพระราชทาน
ใช่
กวาดมาแล้ว
ได้มาแล้ว
ทั้งในคาวบอยแล้วก็ในสายของอังกฤษ
ใช่ใช่ ใช่
ของ jumping นะครับผมเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆที่จะมาก็สบายใจได้ว่า <laughs> ครูที่เนี่ยไม่ใช่ครู no name
ครับ
มีดีกรีมีดีกรีอยู่นะฮะ แล้วอย่างค่าบริการอย่างเงี้ยที่นี่คิดค่าบริการยังไงบ้างอ่ะ
ถ้าเป็นม้าขี่เล่นออกกำลังกายม้าเล็ก1,200ครับ
อือฮึ
ต่อชั่วโมงม้าใหญ่1,500
อือฮึ
เรียนเป็นนักกีฬา1,600
อ๋อเรียนนักกีฬา 1,600
เรียน เรียน reining 1,800ครับ ต่อชั่วโมง
อืม อืมเพราะอะไรทำไม reining ถึงแพงกว่า
การฝึกม้าการทำม้ามันยากกว่า
อ่าครับผม
ใช่ แล้วก็มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากใช่
อ่าใช่ reining มันละเอียดอ่อนก็คล้ายๆกับ dressage ของอังกฤษ
ใช่ใช่ละเอียดอ่อนมาก ฮ่าใช่
รายละเอียดยิบย่อยจริงๆนะฮะก็เลยต้องสอนละเอียดหน่อย
ใช่ใช่ละเอียดมาก ใช่
อ่า
ต้องเป็นจี้เป็นตัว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 ไปเลย
แต่พี่ว่ามันไม่แพงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือกว่าเราจะได้ม้า reining แต่ละตัวและกว่าเราจะเก็บประสบการณ์อ่ะโอ้โหมันไม่ได้มีเยอะมากในเมืองไทยอ่ะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเหมือนของ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
rare item
ใช่
อ่าครับผมก็ต้องอยู่ในสภาพพร้อมจ่ายนิดนึงอ่าใช่ใช่แต่พี่ว่ามันก็ไม่ได้แพงอ่ะใช่ครับผม
ใช่ แล้วก็ ม้า reining ของเรา มีดีกรีแชมป์ประเทศไทยทุกตัว
อ่า
ใช่
ยิ่งไม่แพงเข้าไปอีกโอ้โหและราคาตัวเกือบเป็นล้านด้วย
ใช่ <laughs> ใช่ครับใช่
นะผมว่าถ้ามีโอกาสมาได้มาครับมาลองดูเนาะเพราะว่ามาลองแล้วไม่ถูกใจก็ไม่ต้องต่อคอร์สก็จะลองเป็นชั่วโมงก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ
มาครับ <laughs> เชิญเลยครับ ใช่ ใช่
ยังไงก็ขอบคุณมากบอลที่พาพี่ไปเที่ยวชมกับคอก BB Horse Stable นะครับ
ได้
และถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะมาเรียนติดต่อได้ทางไหนบ้างเนี่ย
ทางเพจ BB Horse Stable ครับ
เพจชื่อ BB Horse Stable เลย
ใช่
นะแล้วเบอร์โทรมีไหมเบอร์โทร
0926285964 ครับ
ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะมาลองขี่ม้านะครับผมกับมืออาชีพนะครับจริงๆเนี่ยก็มาที่นี่ได้นะครับผมที่ BB Horse Stable นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอฝากคอก BB Horse Stable ไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับอุดหนุนแร่ธาตุ Talonkhee ของผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังทรัพย์นะครับและกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมกับบอลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วคลิปต่อไปนั้นจะนำอะไรมานำเสนอก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จบ เลิกกอง เฮ้ย
ต้องเราอะไร ต้อง
มึงก็ต่ออะไรต่อ
แล้วเครื่องเลเซอร์เครื่องเลเซอร์ไปไหน
แล้วกูถามทำไมวะ
เครื่องเลเซอร์เครื่องเลเซอร์
อย่างที่ได้มีหมอประจำ3 คน เราเดินก่อนนะแล้วค่อยพูดนะ3เดินสัก3 ก้าวนะ
ใช่ครับ นะ
เดิน3 ก้าวไป